เคไหม
นี่เห็นไหมนี่ โอเคไหมเริ่มเลยนะ ดูนี่ดู
ถ้าไปบ้านเขา ไปพ่อไปไปไปพ่อวิ่งพ่อวิ่ง
เห็นไหมเป็นวงกลมเห็นไหม
เฮ้ยวนแล้วไปวนวน
เห็นไหมไม่ไปหรอกมันเป็นวงกลมอยู่แล้ว
ดับแล้วดับ
อ่า เห็นไหมเป็นวงกลม เอาเลย เอาเลย
นี่ครับ
ไหนขอดูหน่อยเอ้ยจะร่อนได้จริงไหม
เปิดเครื่อง นู่นไปนู่นแล้ว
โอ้โห บินวน บินวน บินวน
นี่มีคนด้วย มีคนนั่งด้วย
บินวน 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 บินวน
อยากเล่นอยากเล่นนะระวังหมาข้ามนะปีมันมายืนนี่ นี่มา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 
ผมสวย
ไม่ไม่ปีนอนหน้าไปทางนี้
ท่านผู้ชมหน่อย
มาเลยไปเลย เอาไปพ่อเอาเลย นี่
ปีมือนิ่งอ่ะ ไม่เคยพลาดเลยน้องปีอ่ะ
แล้วขึ้นแล้ว
อืม
นานอยู่นะเนี่ย ถึงนาทีไหมพี่
ไม่ถึงครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม
อันนี้มันดับ autopilot ขอลองบ้าง.